สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็ปล่อยงัวลงทุ่ง กินหญ้าอิ่มแล้วก็ไล่ขึ้นมาคอกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาก็สิมาย่างปลา ย่างปลายายแป เพิ่นเอาให้แม่ดีแทคเมื่อวานนี่ มาเฮาก็จะมาย่างกินกับตำบักถั่วพี่น้อง ปลาสี่ตัวพี่น้อง สุกแล้วตัวหนึ่ง ย่างปลานวลจันทร์ ย่างปลากาจับล่ะ มื้อนี้ ตื่นมาน่ะ อันมีฝนพี่น้อง ยิบยิบยิบ
ตำถ่ายหลาบ่
อืม หอมเลยพี่น้อง อืมใช่แห้ง
ป่าสดสด
ปลาจากหนอง
<laughs>
อัตพุเนาะ แม่เพิ่นตำบักถั่ว กินกับปิ้งปลาพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
ลูกสาวก็ไป เอาแนวกินอยู่บ้านป้าตวน
เอาขึ้นมาแล้วไหมลูก ผมให้ยังให้พออุ่น นึกเอาเขาตู้แบบ มาได้อย่างกินเนาะ
เจ๊คือบ่ไปให้ป้าดำนำ
มันบ่กิน มันบ่อยากโทรหาเขาหรอก
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาขึ้นมาได้เนี่ย
เริ่มหิวแล้วนะ มาแต่ปล่อยงัว ข้าวเฮาก็พุ่นแหละพี่น้อง สี่ห้ามื้อเฮาว่าสิลงวันศุกร์
สุกละ
ศุกร์เกี่ยวเนาะ ยังมีฝนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็สิบ่แห้งดอก พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมาเด้อ
อืมยายพอเกลือหม่อมโอ้ยเฮ้ย มามาท่านผู้ชม กินข้าวเช้าดีกว่าโอ้ยยุงกัด
โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง
แกงมาเจดำแต่เมื่อคืนเหรอ
มาเด้อพี่น้อง นี่นี่
แกงหน่อไม้เจดำ
นี่ นี่ ปลาน้องอัน ปลาแปะ
น้องใหญ่แปะ
เอื้อยเมียเขาก็เอิ้นเอิ้นป้าเนาะ เป็นญาติทั้งอันทั้งเมีย
แข้งเสือแข้งเสือ
เริ่มหนาวเลยเนาะ ใส่ผ้ากับใส่เสื้อกันยาวหมดแล้ว
ห่อใส่กุยาม
เพราะว่า
เฮาเชื่อคุณนั่น
มัน
อืมอืม
ห่อนแห้งใส่กันแดดเด้
ปลายฝนต้นหนาว
เออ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  อืมแซ่บเลยเอ้ย กินปลาสดๆจากน้อง อืมน้องแมว
อืมอืม ตกทางอื่นอืม
เพิ่นมา มันคือก็ที่มันเช้าอืม
อืม
ปลามันเช้าวัน
เจ้าเข้าตู้บ่
อืม จ่อยวะ
อืม เช้าวันอาทิตย์
บริจาคก็มาเอาตัดให้
โอ้โหอืม
อ้าวเฮาก็บ่ให้ดูให้กินหลายเทื่อ
ยากมาก หลายคนคืออยู่มัก
หมัดกระจะ
อืมกลางลายอีพ่ออีแม่ ปลาเงินจันกลางลายเด้อล่ะมึงเนี่ย
ยำมันแหละพ่อ
ยังไม่อยากกลางมันน้อยน้อย ปลาตะเพียนตี้น้องเราตัวใหญ่แท้หากระปล่อยปีเดียว
แกงหน่อไม้ฝีมือประดับมัน จะอุ่น
อืม มันอยู่เป็นผัวเป็นเมียบ่
มันงอนงอนกันอย่างมันจะใจแบบ
งอไปคุกเหรอ
อ๋ออ๋อ
อืมเขาก็ใส่บาตรเลยมัน
แต่บาทอะไรบ่ได้แจกเป็นบ้าบ่
มันคือว่าจะ
แจกวันประหัสผม แจกแล้วกะเพราวานนี่
อืม
นั่นแหละอวดแต่เมื่อได้
อืม
เอากินเฉย ไปกินเด้อเอาไว้ให้แมว เอาไว้ให้ม้าก่อน
เป็นหยัง
อืมเสียแล้วเลย ลายมือบ่กิน เอาไว้ให้บักน้อยๆนอนอยู่ตาราง
มันน่ะมักดำน่ะ มันเป็นหยังบุ
ครึ้มมือพี่น้อง บ่เห็นแสงแดด
ทางยี่บ่หก อืม แกงมาให้กระดูกงัว เฮาซีบ่ได้ หนอ
นอนมารับน้ำแมวเนาะ ก็จนตกใจเอา <laughs> ตีนไว้ยังเห็ด
ไม่เห็นอะไร
อ้าวมันเข้ามาในมันเข้าไปในมุ้งเมื่อซอง
แม่นจะบ่เลย
อือไปมันก็เคลียร์ตีนเคลียร์นี่ค่อย มันก็ตื่นยุกแล้วเนาะ
อ๋อคือขอได้
คอยวันกี่เคป
ซุปเขาเนี่ย
เขารู้มั้ยยังเบิ่งว่ากลัวตีนมันเป็นแมว แล้ว
เขาคือบ่เมืองค่ะ
สามเทื่อ
บางอย่างมันลงจากซ่านเหล่า อืมได้มันลงมาได้ ปิ้งหอนๆก็กินบากอ่ะ มันหอม
สามเครื่องแล้ว เขาจ้างเครื่อง
อ๋อ ฮะ
สามเครื่องบ่พอมึง
อืม
ว่ามีเครื่อง
ข้าวบ้านนา เข้าห้างเลยพี่น้องเอ้ย ดำห้าง
บ้านเฮา
ตกลงเราจะเอากระปุกที่ใช้ในปีนี้
น้ำปลา กับหัวซอส
ฮะ
มีดำจะสอบ
อ๋อ
เขาอีเวอร์มันบอก เขาอีตอดก็มันเขาอีเวอร์หันจะเฮ้ย
ผมทำเดียวกันเหรอเอาแต่ของป้ามันเอาแล้วนั่นแล้วก็เอาไปเอาเพื่อเก่า เอามาเผื่อว่า
เพราะว่าเขาสั่งเนี่ยแปรสอบหนึ่ง ขาวขาว ก็ห้าคน เอาอยู่บ่
บ่เกี่ยวกันแล้วก็คำมันอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกันขาวขาว
นะ เดียวกันเขาจะเอาไหม
เอาเขาบอกอยากเอาเขาปลูกหน้าเจ้าของ เขาใจแล้ว
ก็คือเอาสอบเยอะ
อ้าวกันในอีดำสอบหนึ่งในน้ำแม่นินสอบหนึ่ง
เขาคะคะแดงอะเนาะ น้ำพอบอกว่าเว้น
เรื่องเรื่องเขาบริอยากเอาเขาปลูกหน้าเจ้าของ
มือผม
เอามาแต่ทางอื่นไม่จังตื่นหน้า ห้องกลมจะเรียกห้องห้าบ่ มันเรียกกันตัวเทิงเนี้ย
อืม นำกินรถ
อิ่มไหมเฮา
เบิ่งอันนี้
สิบ
ตอนนั้นน่ะ
อ่าพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
บ่ละตอนนั้น